สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ โทรศัพท์เด้ ในเก้าอี้หั้นเด้ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง ช่องไชยา บ้านนาขาม มื้อนี้เปิดคลิปอยู่เฮือน กำลังจะเดินทางไป มื้อนี้เดินทางไปไสก็ไสเฮา มื้อนี้สิไปแต่งรถพี่น้อง สิไปโตโยต้าก่อน ตาไซกำลังเตรียมตัว ใช่
สวัสดีครับ ไปแต่งรถลูกชายครับ เสียเงินอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย อันนี้ก็เนาะ สะท้อนแสง
ไปซื้อกางเกงในใส่ บัดลูกชายไปอยากแต่งรถก็เลย
ตาไซบ่มีฮอดปัญญาซื้อกางเกงในพี่น้อง เบิดความสามารถลาวเว้า เงินก็เอาไปอันดาวน์รถให้ลูกชายแล้ว ลาวว่าบ่มีเงินซื้อ กกน. โพดโพ เบิ่งข้อยใส่เสื้อพี่น้องนี่ เป็นทางการขนาด
แต่มันออกรถเกี่ยวคือสิบ่ได้ซื้อกางเกงในใส่ แต่บ่ต้องใส่กางเกงใน
ใส่เบิ่งดูเฮาใส่เสื้อเป็นทางการใส่ ปกติตาไซสิบอกข้อยเปลี่ยนนี่
โอ้ งามเลย
ฮะ
เมียใส่ยังงามเลย
คืออยู่บ่ใส่ จักแล้วใส่เสื้อหมอฮ่อมบัดบอกข้อยไปเปลี่ยน เฮ้ย ใส่เสื้อหมอฮ่อมหมอว่าอย่าใส่เป็นอันขาดเด้อหมอว่า เสื้อหยังก็คือใส่ ใส่เสื้อ
สามคนเนาะ
เสื้อหมอฮ่อมอันนี้ เออ เสื้ออันหมอฮ่อมแหละเนาะ เขาเอิ้นเสื้อหมอฮ่อมแหละเนาะ แล้วว่าเจ้าจะใส่เด้อ แล้วว่าคือคนเฒ่า เฒ่าแล้วก็ยังบ่ยอมรับ <laughs> บ่อยากให้เมียเฒ่า เมียเฒ่าแล้วยังบ่อยากให้เมียเฒ่า ตาไซ เดี๋ยวจะไปคันนี้ คันใหม่ นี่พี่น้องไง คันใหม่ คันใหม่ สิเข้าไปบริษัทซะก่อน โอ้ย ถือกล้องกับวืดวาดวืดวาด เดี๋ยวพี่น้องสิลายตาอยู่ดอก เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง สิไปใส่อันนี้ซะก่อนอยู่โตโยต้า ใส่สเกิร์ต พี่น้องดู นี่พี่น้อง ปกติ ฮะ ออกไปเลย เออ นี่ปกติขอบนี่มันสิเป็นแบบนี้เนาะ ธรรมดา เนี่ย เบิ่งล้อรถเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ นี่ที่สั่งเขาเจ้าไว้ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ สิไปใส่คล้ายๆ แบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย เนี่ย ไปแต่งเนี่ย เนี่ย คล้ายๆ แบบนี้
มันจะงามกว่านี้เป็นสเกิร์ต
นี่คล้ายๆ แบบนี้ คล้ายๆ แบบนี้แหละ นี่สิไปใส่แบบนี้แหละ นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ที่สั่งเขาไว้ สั่งไว้ตั้งแต่ตอนไปจองรถ แต่ว่า
เป็นคิ้วบังโคลน
แต่ว่าอะไหล่มันยังบ่มา เขาก็เลยสิไปใส่มื้อนี้ นี่ คล้ายๆ แบบนี้แหละ เดี๋ยวตอนไปฮอดโตโยต้าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนเขาใส่เสร็จแล้ว แล้วก็จะเลยไปอุดร ใส่อันนี้แล้วอยู่โตโยต้า แล้วก็เลยสิไปถามเบิ่งร้านเนาะ ไปหาเบิ่งร้านที่เขาเจ้านี่เฮ็ดโครงนี่พี่น้อง ลูกชายให้อยากเอาไปใช้งานแล้ว ถามอยู่มื้อใด มื้อใดสิไป แล้วก็ไปเฮ็ดเพลา ไปเบิ่งร้านเขาเจ้าซะก่อน เพราะว่ามันก็ราคาแพง จะสิแม่นจักหมื่นบุ ใส่เพลาลอย นี่ถ่ายให้พี่น้องดู แล้วก็จะไปเบิ่งเลย เพราะว่าอยู่สกลนี่บ่มีร้านที่เขาเจ้าแต่งเพลาแบบนี้ มีแต่ก็ว่ามันบ่คักคืออยู่อุดรเขาเว้า เพราะว่าอุดรน่ะมีหลายร้าน จะเข้าไปโตโยต้าซะก่อน ไปใส่นี่แหละ ไปใส่สเกิร์ต นี่ สั่งไว้แล้ว ราคา 28,000 ผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ย สเกิร์ตนี่ก็ได้ สี่ล้อ เดินทางไปกันเลยกับตาชัย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่โตโยต้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเขาเจ้าใส่แล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องอีกเทื่อนึง เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เจอกันอยู่รถเด้อ แสงสะท้อน สวัสดีพี่น้องอีกรอบ เปลี่ยนแปลงนะพี่น้องบาดนี้ ทีแรกว่าสิไปใส่สเกิร์ตอยู่โตโยต้าก่อน แต่บัดนี้ผัดแนวใดก็ใส่
ว่าติดงานหลาย หลายเจ้า
เซลล์เพิ่นว่า หลายคัน อันตอนที่ไลน์มาหาตาไซนะ ตาไซผัดเว้า ไลน์กลับไปว่าเป็นมื้อนี้ เออ ว่าสิไปใส่อันนั้นนะ ใส่สเกิร์ตนะ แต่ว่าเขาสิบ่ได้อ่าน บ่ได้อ่านไลน์นะ เซลล์เขาบ่ได้อ่านไลน์ เขาเลยนัดให้เป็นมื้ออื่น บัดนี้ไปใส่สเกิร์ตนะ ก็เลยยกเลิก บ่ได้เข้าไปโตโยต้า
ไปอุดรแทนครับ
ก็สิไป อุดรซะก่อนเลยบาดนี้ ล่วงไปอุดรเลย เพราะว่าไปหาร้านนี่ซะก่อน เฮ็ดอันนี้ซะก่อน
แต่งช่วงล่าง
ใส่โครง แต่งแหนบแต่งเพลาซะก่อน แล้วคุยกันอะไรก็บ่ได้ใส่
เออ เพราะว่าหลังจากนัดกันอีกทีนึง
ให้แต่งอันนี้แล้วซะก่อนเนาะ
แล้วแต่งบ่แล้วก็เฮาก็จะไปใส่มื้ออื่นก็ไปได้อยู่ แต่ว่า
เพราะว่าเขานัดช่างให้มื้ออื่น เซลล์เขานัดช่างให้พรุ่งนี้
แต่ว่าเฮายังบ่แต่งก็
แต่ว่า
ไปใส่มื้ออื่น
แต่ว่าเฮายังบ่ได้ไปเฮ็ดอันรถ อันแต่งโครงแต่งหยังมื้ออื่นก็ไปใส่มื้ออื่นได้ เพราะว่าเขานัดช่างไว้แล้วมื้ออื่นนะ แต่ถ้าว่าอันนั้นก็เขาก็สิเอาเข้าไปแต่งให้เนาะ ถ้าแม่นว่าอันเฮาใส่โครงใส่แหนบอิหยังแล้วก็บ่ไปมื้ออื่นก็แต่งอันนี้ แต่งโครงแต่งแหนบแล้วจั่งเข้าไปใส่ก็ได้ ก็เลยไปถามเบิ่งทางอุดรซะก่อน เบิ่งช่างทางนั้นซะก่อน ว่ามันสิเป็นจั่งใด ใช้เวลากี่วัน งบเท่าไหร่
อาจสิบ่เกิน 2 มื้อดอก เพราะว่าคันเขามีอุปกรณ์พร้อม
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นั่นเลยเด้อพี่น้อง อยู่ร้านซะก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องดู ว่าไปคุยกันกับทางร้านเขาซะก่อนว่าสิราคาเท่าใด เป็นแนวใด เจอกันอยู่อุดรเลยจ้า สวัสดีพี่น้องอีกรอบจ้า ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว โอ้ อู่อุดรถึงแล้ว ที่มาเฮ็ด อู่ช่างวีเพิ่นเนาะ ที่เสี่ยศักดิ์แนะนำมา โทรถามเสี่ยศักดิ์แล้ว ที่แรกนะพู้นออกไปทางหนองคาย ออกไปเส้นหนองคาย เลยโทรถามเสี่ยศักดิ์ เพราะว่าเสี่ยศักดิ์บอกว่าตรงข้ามกับโตโยต้า แต่ออกไปทางพุ้น สงสัยมันสิเป็นอีกสาขาหนึ่ง โตโยต้าสาขาหนึ่ง พู้นทางออกหนองคาย เลยโทรถามเสี่ยศักดิ์ ลาวเว้าอยู่ทางนี้เข้าตลาด ตลาดอันอุดร ตลาดผักอุดรนี่ ก็เลยตีกลับมาพี้ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ตาไซลาวกำลังไปถามเขาเจ้าอยู่ กำลังไปคุยเขาเจ้าอยู่ ช่างวี อู่ช่างวีเพิ่นนะ กำลังไปคุยอยู่ เดี๋ยวมาฟังราคาช่างเพิ่นว่าพี่น้อง ว่าจะเท่าไหร่
70,000 กว่าครับ
แพงเนาะ
ช่วงล่างแล้วเบิด บ่เกี่ยวกับโครง บ่เกี่ยวกับดามกระบะครับ ครับ โดยเฉลี่ย ผมติดตั้ง 45,000 แล้วก็แหนบกับโช้คอีก 15,000
เอาเฉพาะที่ป๋าถนัดโลด
ครับ 60,000 นั่นอีก แม่น 72,000 ครับ พร้อมยางพร้อมหยัง แล้วเลย เดี๋ยวไปตัวใส่คอกดามกระบะเอง อยู่บ้านก็ได้
ผมไปอยู่เฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ครับ
แม่น เจ้าคือเจ้าไปเฮ็ดอยู่บ้าน เจ้ามัก
มันมีอยู่
มีคอกอยู่ เฮ็ดไสก็ได้
มีอยู่ มี
มันเต็มข้างทางอยู่
แม่น
อันนั้นเต็มข้างทางอยู่นั่นหลายโพด แล้วผมใส่แหนบดัดไอ้ 16 มิลให้ครับ แบบดัดโค้งครับ ใส่ไปโลด 5 ตัน ไม่มีปัญหา
ราคาประมาณเท่าไหร่
คร่าวๆด้วย72,000ครับ แล้วเบิดเครื่องยางเครื่องแม็กเครื่องหยังเครื่องช่วงล่าง
อืม จะช่วงล่าง
เจ้าก็ใส่คอกอีก20,000 20,000แล้วก็ใส่ระดีกอันดามกระบะอีก
เออเดี๋ยวผมจะ เออ
7-8,000ก็ตกเบิดละ
ผมจะไปจัดเอาดอกตัวนั้น
ไปจัดเอา เพราะว่ามีบ่เอื้อตามคอกข้างทางหลายโพด
เออ หาเหลือเอาตัวมันคักใจโลดไป
แม่ นหาเลือกมันถึงใจเดี๋ยวเรียนเลือกเอา แต่ประปาล้วนก็ไปหาเลือกแล้วหลายรถอันนี้เครือข่ายครับอันนี้เครือข่ายอยู่บ้านซื้อๆนี่นะ
อืม
ปลาท่านนั้นเขาก็ผมก็ชี้ไป
70,000ถ้วนบ่ได้เนาะ
ไปอีกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่บ้านสิให้นะแม่บ้าน
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยให้เดี๋ยวผมก็สิให้ดูแท้ไม่ว่ากันได้
บ้านสิให้
ต้องถามหัวหน้าก่อนเนาะ
โอ้ยยากคือกันกับผมนี่เนาะ
เพราะว่าผมเฮ็ดตรงศูนย์มันยังดอกผมเฮ็ดตรงศูนย์อุดรเนี่ยผมเฮ็ดตรงศูนย์
เอา ถามเบิ่งถามเบิ่ง ครับถามเบิ่งเฮาก็คุยกันเบิ่งนี่ล่ะ
ผมเฮ็ดไอ้ตรง120,000 120,000เขาไปเอาตัวไหนก็บ่รู้
แพงอยู่เนาะ
ของผมเบ็ดเสร็จเอามาเฮ็ดเองเบ็ดเสร็จ แสนนิดนิด
อ่า
อืม ไว้เราใส่ช่วงล่างสิใส่โค้งอีก
บ้านอยู่บ้านมันมีอุปกรณ์เลยคันที่เฮ็ดกะจอดกะเฮ็ดได้เลยดูดิมืออื่นมือฮื้อก็มาเอาเลย
อืม
อืม
ทำไมนั่น
มาได้เฮ็ดก็นี่กะมืออื่นมือฮื้อกะแล้ว
ผมว่าเดี๋ยวรถมาสองคันมื้ออื่น
โอเค
ถามเมียเราก่อนนะว่าในร้านลาพี่น้อง
บอกหามือสองเสือ ประหยัดเนาะ เป็นประหยัดซื้อมือสองเนาะ
ร้านลาว รับประกัน เสื้อเพลา2 ปีรถกระบะ
รถในตลาดแบบนี้ตั้งครับผมเปิดตารถตัวตระกูลโตโยต้าเนี่ย ต้องบอกไปไหมเหรอมีแต่เฮ็ดอยู่บ้าน
ว่าแล้วผมก็แนะนำมันนี่ล่ะ แต่ว่าเขาสิไปใส่ข้อเขาดอกหาเบิ่งเอาเนาะ
แม่น เพื่อนเรามาเอาสบายใจเราไปหาลองข้างทางเต้กับอื่นขอกนะบางคนแปลว่าจากคนไหนยังก่อนตู้ไหนแปลว่าจากใจหลอกถึงไปเอาสิมาให้เอาตีตั้งไง
มือสอง อ๋อตลาดบุรี
ที่ว่าติดจ้างว่า2,000นั่นอยู่นี่กับนี่บ่เอาไปเอาอยู่ร้านปุรี จากความขายอยู่นี่
แต่
ไกลแท้
ว่าของช่องบึง
ว่าลูกความตื่นใจความตื่นใจแต่ละคนบ่คือกัน
แน่นอนนี่ ของช่องบึงนี่มันไม่เชื่อมนี่ไม่มีปูนปูนเวียดเรียบเลยห้อยช่องบึง
มันแต่ละคน
เหล็กหนาพอ
มันมักบ่คือกัน
แต่ว่าแพงใช่ไหม
ช่วงล่างยังเฮ็ดกับผมเบิด
เออ
ไปสร้างความมาจากลาดบุรีบนบัดนี้
แต่ว่าแพงใช่ไหม
ถึงมาใส่อยู่บ้านนี่บัดนี้โอ้ย นี่ล่ะคนมันมาคือกันแต่ช่วงล่างเขาเฮ็ดแต่ช่วงล่างแต่
แต่ผมเคยไปใส่ร้านประจำอยู่กับมีหม่องใส่ประจำ
ไม่อันนี้เขาก็อยู่อุดรก็มีแต่เขาบ่เอาเขาเอาแบบเคยใส่อยู่พุ่นมันแต่2,500ก็จ้างมาแล้วโอ้ย
นี่พอวัดเสีย30,000จ้างอีก2,500ค่าใช้อีก
โอ้ย ครับนั่นแหละความบอกความคิดคนมาคือกัน
จบกับซีเลย
อืมมักบ่คือกัน
ดามกระบะเขาดามยังไง
บนล่าง
บนล่าง
ครับ แบบขั้นนั้นครับแต่บ่หนักบ่ปึกปันขั้นนั้น แบบขั้นนั้นครับบนล่างครับ
ปัญหาบ่จบหรอกกระบะ
เออ
ปล่อยสุดแล้ว
แล้วนี่ก็มาดามซ้ำอยู่บ้านแล้วล่ะนี่
ถ้าปล่อยสุดแล้วก็
เบิดนี่ก็ได้
เรียบร้อยแล้วปล่อยสุดแล้ว
เออกับเขา มาดาม
แนว มันอัดหนักเนาะ
มาบ่แล้วก็บ่เฮ็ดมาเฮ็ดอยู่บ้านนี่
อัดหนัก
ครับ แล้วนี่ปึกครับแล้วนี่คืออันนี้คล้ายๆนี่ล่ะแต่ว่าบ่ปึกแบบนี้บ่คือคนนี้แบบนี้ เพราะว่าการนี่ปึกที่ดีนี่
เอาอีกช่วงล่าง
เดี๋ยวมาให้เบิ่งรถ
ฟังราคาเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งมันสิเป็นแบบใดเฮาก็
ใส่ ดามอะไรใส่โอ้นี่บ่เล็กนี่บ่
ดามแต่ว่าบ่ขึ้นสูงก็มีแล้วว่า
เออ ดามเล็กนะนี่
เฮ็ดไม่หา ขึ้นหา
เอามัน
ครับ
เจ้าคำนวณก็ได้ออกหลายค่ะ
โต โอเค อย่าง เออ
มีสี่รายการ
เออนี่มันก็ซ้ำนี่แหละนี่ก็บวกอีกเรื่องซ้ำนี่เบิ่งเอาเออ
จี้เรากำลังคิดราคาให้อยู่
เออเบิ่งเอา
อืม
ชุดเข้าร่องชุดแน่
ความค่าแรงความหยังเบิดแล้วน่ะเบิดทุกอย่างแล้วน่ะเออเบิด
โชคคู่สี่
แน่นปึ๊ก
เป็นเท่าไหร่นี่
ตัว
แต่เราตามมันเราต้องบวกปิดซื่อ
โอ้ยอย่าบวกผิดหลายเทื่อแล้วเนาะ
ๆนี่
บวกผิดลดลงใครอยู่ได้
ติดมันติดปึ๊กแบบขั้นนี้นะนี่
นี่บวกผิดเพิ่มขึ้นมันก็บ่อยากทราบแน่
บ่ขั้นนี้ก็เห็นอยู่บ้านนะขั้นนี้
โอ้สันบ่ดีผู้แนะนำมากก็สิแนะนำมาก
เข้าใจ มันก็แนะนำอยู่ก็เราก็
นี่
หมู่กันนี่ล่ะแนะนำมาก็ได้
นี่จำเบิ้งตัวนี้
เฮ็ดบ่คักเนาะ
นี่แต่ว่าเขาไต่โดนแล้วติดตั้งอยู่บ้านนี่
คันบ่แม่นหมู่เราก็บ่แนะนำมาแหละ
สันเราเฮ็ดแล้วเราคักเราต้อง
ครับตัวนี้
เออเราคักใจเราแหละ
เอาช่วงล่าง ช่วงล่างติดตั้งอยู่บ้านตัวนี้
อย่างหมื่นเดียว
อย่างนี้ก็แพงอยู่เนาะโอ้พูดบ่ได้
เอาเส้นเดียวว่าซั่น
ไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอครับ
โอเค
เอา
หายเห็นบอกฟังน่ะมันดังปัดปัดอยู่เนาะขนาดไปเฮ็ดเบรกไม่ไหมน่ะ
เป็นปัญหามีเพิ่มขึ้นตัวนี้
ว่านะไม่ต้องรู้เลย
เออ
เอามันก็เฮ็ดอยู่
มันแล้ว หายเลยก็หายต่างๆเนี่ย
ซ้ำนี่ ราคารับประกันให้เจ้าเลยเจ้าสิไปแบกหา
มันหมุน มันหมุนมันยุบอีกเนาะ
บัดนี้เพิ่มอันครบชุดนี่เท่าไหร่ก่อกันครบชุดนี่
ตัน ครบชุดเนี่ยยางกระบะเจ้าคิดว่า12,000บ่12,000คอกอีก20,000เท่าไหร่คอกแซมเลดบ่ละเอา
เออ
ไม่เป็นเซตนั่นแหละกับ
ออกแซมเหตุนั่นแหล้ว
120,000
เออ
เบ็ดเซ็ต
120,000
แมน
แสนประมาณ 101,000
แสนเอ็ดบ่
101,000ตกตัว
เดี๋ยวค่อยบวกมาให้เบิ่ง
เอาคำนวณแล้วดีๆไป
เออคำนวณดีๆเนี่ย
คำนวณดีๆรถแล้วดีเฮ็ดแต่เฮ็ด
ใหญ่มันหลายเลยเด้คำนวณอะไรกันหลาย
บ่แม่นคำนวณเพิ่มเลยติ
เอาจังสิได้ตัดสินใจถูกเนาะป้า
เออเอาคำนวณรถทั้งดามทั้งหยังรถดามบนล่าง
ฟัง
แต่ว่าบ่ได้ดามขี้ไล่แบบนี้เด้อเพราะว่ามันสิมุดในเด้อพวกนี้จะบ่มีมันจะเสียบนี่
ก็อยากบ่อยากงาม
เออมันเพราะว่ารถใหม่จะบ่เฮ็ดแบบนี้สิเสียบเสียบเสียบแบบนี้แต่ก็ ตามเขาเล่นนั่นล่ะ
ต้องเป็นคอกเลดโลดยาวด้วยคอกกับเหล็กอันนี้
ก็คอกแซมเดชนั่นล่ะ
มันบ่งาม
ก็นี่แซมเดช แต่ร้านของเฮาคืองามอยู่
ก็ยังว่างามอยู่มงกะสินนะเลดนะ
เออแซมเดชคือคันเก่าเฮา
งามงามอยู่เนาะ
แซมเดชก็บ่งาม แซมเดชด้วยกันแต่บ่งาม
แซมอยู่มันบ่คือบ่เหลื่อมบ่ใสตัวนั้น
มันบ่เงา
ร้านนั้นเขาเฮ็ดของงามอยู่ในร้านนะ
ของงามเขาไปเฮ็ดร้านนั้นก็ได้ แต่ช่วงล่างที่เขาบ่เป็น มันถือใจนะร้านนั้น
กระบะนี่เขาเจ้ากระดามให้แม่นบ่ละวันบ่
เอาเขาเฮ็ดโค้งในกระดามเหมือนกัน
เขาดามอยู่บ่
เจ้ากระดาม แต่บ่ดามขึ้นมาสูงคือกัน คือเขาเก็บไปข้างในน่ะนะ
สิเก็บไว้แบบนี้เหล็กนี่มันนะ
เออ
เออ ก็ต้องเก็บให้มันงามหน่อยเนาะอันนี้เจ้าเห็ดมันนี่มันเห็น
อันนี้มันโพนบ่
มันเห็นเออมันบ่งามเห็ดมันลักษณะการดามเหล็กก็
75,000
เฉพาะช่วงล่าง
ผมก็สิตกลงเฮ็ดแล้วเนาะมันไม่เห็นเฮ็ด
เออมันก็ได้เห็ดแล้ว
ตกลงเอาตัวนี้ซะก่อนเฮา
แล้วก็ไปใส่
แล้วมือเอามาใส่เลยมื้ออื่น
จะว่าประมาณจักมือก่อนละว่า
มื้อฮื้อเอามาใส่มื้ออื่นไปใส่อันนี้ซะก่อน เอาไปใส่
สเกิร์ตอันนี้
สเกิร์ตมาซะก่อน
ไปใส่สเกิร์ต
5,600ครับเบ็ดเสร็จอันนี้คำนวณครับแล้วผมแต่อยู่ศูนย์เขาเอา120,000
ลักษณะโค้งนี่เป็นแบบนั้นบ่ป้าหรือเป็น
แม่นเลียดครับแซมเลียดนะครับแบบนั้นเป๊ะเลยแต่ว่าบ่มีไฟเขามาเอาทุกมือนี่จับ
เออ เขาบ่ใส่ดอก
ทิ้งขางแม่นนั่นละเป๊ะเฮ็ดเฮ็ดแม่นเจ้าแบบนี้ละเป๊ะเลย
บ่เลยงาม
ไปเริ่มไปเริ่มนะครับอันเดียวกันเลย
เลด
ครับ แต่ว่าของเขามันเป็นหัวเดียวหัวมันสิบ่ยาวเด้อนี่ละครับ เจ้าเดียวกันละครับของผมเรียกไหนเออนี่ละเจ้านี่ละกับผมอะไรแล้วแต่แล้วว่านี่อันนี้มันจะใช้งานหลายแล้วเด้อก็เลยเบิ้งนี่ละเด้อครับนี่ละตัวนี้ละครับนี่ละแต่ว่าของเขาตัวนี้บ่มีเด้อเขาบ่ให้เด้อเดี๋ยวนี้ทุกมือเขาบ่ให้เด้อ
เขาบ่ใส่
บ่แล้วก็หัวเขาสิสั่นเด้อเพราะว่าเป็นแคปว่าหัวมันสิอยู่ซ้ำนี่สิอยู่ซ้ำนี่
กระบอก
ว่าสีมากซ้ำนี่หัวสิเป็นแบบนี้นี่ละเป๊ะแต้มเรียนกันดีละครับเซตนี้ได้ละ
ถือใจอยู่บ่แบบนี้
เซตนี้เลย แต่บ่มีตกครับ
เอาไปตัดสินใจแต่ว่าแต่มือฮื้อสิมาใส่มือฮื้อ
โอเค
มือฮื้อสิไปใส่อันสเกิร์ตซะก่อนเขา
โอ้
ใส่สเกิร์ตอยู่บริษัทก่อน
ไปจากเกิดทางครับโอเค
แต่ว่ามือฮื้อสิมา
ได้ได้ได้
แต่ก็เขามาใส่แต่ตัวนี้คือบ่ได้มัดจำกันหรอกเนาะ
แม่น
เออ
แต่ว่าถ้าพวกมันต้องตั้งเขาก่อนนะถ้าตั้งแล้วบ่มาเอาของทีหน้าเขาสีว่าให้
เป็นมือฮื้อเดิมสิแลนมาประมาณซ้ำนี่ล่ะ
โอเค
70,000เท่าใดก็70,000เท่าใดก็
75,000
70,000
600
75,600 บ่
คอยเบิ่งตอนเฮ็ด แต่ว่าแหนบมันก็แหนบใหญ่ บ่แม่นแหนบน้อย
มาลดให้เนาะ
เพราะว่าแหนบผมก็แหนบใหญ่เด้อ ไปเบิ่งอีก มันแหนบใหญ่ แหนบดัดเด้ มันแพงกว่าเขาเด้แหนบเนี่ย
แต่ตอนเกี่ยวแล้วเหรอ ไม่มีรถ
<laughs>
ปลาแล้ว
นี่แหนบมันเลย แหนบดัด มันเป็นแหนบใหญ่ครับนี่ แล้วมันแหนบเข้าไป นี่ แต่ว่าแหนบมันคือเขา
แหนบใหญ่ เราว่าแหนบใหญ่
แม่น มันเป็นแหนบใหญ่ คือว่ามันแหนบบางๆ คือเขาใส่ทั่วไปเนี่ย แหนบใหญ่เนี่ย แหนบหนาเนี่ย เออ แหนบหนา แหนบเซ็ตเพลาลอยนะครับ
เอาเป็นมือฮื้อเนาะป๋า
ครับ
คือบ่ได้วัดได้หยังเนาะป๋า มาใส่ได้เลยเนาะ
บ่ได้เลยครับ ต้องลากผมเฮ็ดไปอยู่แล้ว
โอเค
อ๋อ มันสิพอดีเป๊ะ
โตต้าอยู่แล้ว เออ
แต่ไม่ใส่ชุดไหนนี่ป๋า ชุดนี้บ่
นี่ละ บักที่พี่ไหวนี่ละ เพลาลอย เปรียบเทียบว่านี่ธรรมดา นี่เพลาลอย อันนี้ที่เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนออก นี่เพลาลอย ไม้เอียมครับ ครับ
บ่ได้เทิร์นเพลาเทิร์นหยังหรอวะ
บ่ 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 บ่
โอเค
เอากลับเบิดครับ กลับเบิดทุกอย่างครับ บ่ได้เอาไว้จักอย่าง
เอา 75,000 ถ้วนเนาะ ก็ 600 ละ ไป
ว่าซั่น ถ้าเอารถตัวนั้นกา โช้คไว้
ฮะ
เอาโช้คไว้ โช้คติดรถ โช้คเก่า แล้วของเราใส่สี่ตัวคือเก่า มันสิเป็นบังไง
โอ้ย เราเสียขึ้นมาอย่างน้อยเราบ่ได้ใส่เนาะ
บ่ 600 ก็เอาโช้คไว้
600 500
ยังมีอันนี้เอาไว้อยู่ ถ้าเอาไปใส่รถอีแต๊กเนี่ยเป็นหยัง
โช้คมัน คุณนายเป็นไทย
อาเจ๊
มาพี่ มาพี่
เออ ก็เลยได้
มันติดขึ้น
โอเคก็ได้
มานี่เป็นคนทอด เอารถหน้า เขาไปบอกเมียว่า เพิ่นมาให้ เออ
โอ้ มันมีเสียงเพลงพี่น้อง ออกมาก่อนเด้อ ไล่ไปเบิ่งอันนั้นอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า